เดี๋ยวพี่เหน็บเหน็บเลยเหน็บไมค์เลยเออนั่นแหละ
นี่นะ
เนี่ยผมอุตส่าห์ไปตัดอ้อยมาเพื่อที่จะได้เงินผ่อนไมค์เนี่ย <laughs> ไม่งั้นผมไม่กล้ามาพี่
พี่ห้าห้าเหน็บยังไงเหน็บยังไง
จะมาถ่ายแบบกะโหลกกะลาแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่คำพูดพี่มีราคาขึ้น
เหน็บยังเข้ายัง
เขาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน ไหนเช็คเสียงไมค์ดิ สวัสดีครับพี่วุฒิ
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงหล่อเหมือนเดิม
เช็คแบบไหน
วันนี้ทำอะไรพี่
วันนี้นะ
เออ
หลังจากปักดำเสร็จก็จะเริ่ม จัดขนำจัดกระท่อม นะครับ
อืมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพี่ไปดูหน้างานเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่วุฒิเดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อน โหยตรงนี้มันล่มล่มล่มทั้งวันไหมพี่บริเวณนี้
สุดยอดแล้วตรงนี้ทั้งวัน
ทั้งวันเลยใช่ไหม
เป็นร่มอย่างนี้มา
อืม
ร่วมสี่ห้าปีแล้วนะ
สี่ห้าปี
สี่ห้าปีถ้าเฉพาะตรงนี้นะพี่พี่ร่มอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เนี่ยที่พี่ทำก็ต้องการทำ ต้องการทำกระท่อมให้มุมนี้มันเวลาเรามาดูเรื่องนาเนาะ ในเมื่อเราได้ป่าแล้ว นาเราก็ทำแค่นี้ก็เหมือนทำโชว์น่ะ
ครับ
มันไม่ได้ทำเพื่อ <laughs> แต่ถามว่าเราทำสายพันธุ์ต้นแรกเราทำสายพันธุ์ก่อนตัวไหนมันนิ่งเราก็ได้
อืม
เนี่ยของที่เรามีอยู่แล้วไง
ครับ
พี่มองมุมมองหนึ่งเหมือนตอนนี้ไปทำท่อร้อนแล้วไง ตอนนี้ก็ปรับน้ำเข้าออกได้เลย ตรงนี้แต่ละช่องก็จะเป็นการเลี้ยงปลา เพราะสมัยก่อนเรามามาดูตรงนี้ก็คือ มันเป็นคลองรอบ รอบนาสี่แปลงนี้เนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าตอนเนี้ย พี่จะต้องจัดเซตซอยให้มันมันดูเป็นล็อกล็อก เวลาเราทำท่อลอดแต่ละจุดแต่ละจุด เวลาเราปล่อยน้ำชุดนี้ฝั่งนู้นมันยังมีน้ำอยู่เนาะเพราะมันมันมีขันใช่ไหมครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือตัวปรับน้ำเบรกน้ำนี่แหละ อันนี้ได้ท่อเก่า ท่อห้องน้ำเก่าเขามาเอาไว้จะเอามาใช้ทำห้องน้ำแต่สุดท้ายมันก็
อืม
ยังไม่ได้ทำก็เรามาใช้ที่นี่ก่อนอันนี้ก็หลักการง่ายๆนะเด่นเนาะ
อ๋อนี่ก็คือเราเอียงใช่ไหมพี่พุทธ
ครับครับเหมือนอย่างเงี้ยทั่วไปเขาทำกัน
อ๋อ
พี่ซื้อมา เด่นซื้อตอนนั้นเด่นซื้อไอ้สามนิ้ว ตกไปท่อนละเกือบสี่ร้อยไม่ใช่บ่
ครับ
เอออันนี้พี่ซื้อของถูกมาได้ท่อนละร้อย สี่นิ้วนะไอ้นี่ไอ้นั้นสามนิ้วไอ้นี่สี่นิ้วนะ
อืม ครับ
อืม
อ๋อก็คือเมื่อก่อนนี่มัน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 รอบเลยใช่ไหมของไส้ไก่คือ
ใช่ตอนนี้พี่จัดเป็น เนี่ยพี่ทำเป็นเป็น
ทำเป็นล็อกเป็นล็อกอ๋อ
ล็อก เพราะว่าต้องการเลี้ยงปลาให้มันหลากหลาย
ครับ
มุมนี้เราลอกเสร็จแล้วเนาะเราเอาเนี่ยเนี่ยพวกเศษที่เราลอกมาเราจะตรงนี้พี่ขึงเพื่อจะลงมะพร้าวลงไปแล้ว มีหมากด้วยต่อไปก็คือตอนนี้ลงตะไคร้ก่อนขึงเพื่อจะลงตะไคร้กันตะลิ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องการให้วัชพืชส่วนหนึ่งก็คือพวกผักบุ้งผักบุ้งนี่เป็นปลากินพืชยังไงมันก็ต้องโดนกินอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็ตรงนี้ก็คือจัดการง่าย เวลาเราจะทำกินจะจะจับปลามันจะง่ายมันเป็นล็อกๆจัดเซตปลาน้ำสมมติว่าน้ำจะถ่ายก็ถ่ายจากที่สูงมาจากที่ต่ำนั่นแหละ เปิดตัวนี้เสร็จก็เอาน้ำใหม่มา สุดท้ายเราเติมโซลาร์เซลล์อยู่นู้นน้ำโซลาร์เซลล์จะเติมอยู่ล็อกนู้น
ครับ
นะอ่า
อืม
นาก็แค่เนี้ยนาก็เหมือนเดิมนาก็หลักการเดียวกันก็คือปรับท่อโยกเข้าไป เดี๋ยวตัวนี้เพิ่งดำเสร็จใหม่ ก็จะเอาน้ำนี้ออกก่อน ก็เพื่อที่พี่ดูตรงนี้เพื่อจะทำกระท่อมเนาะ
ครับ
อืมจะดูเพื่อทำกระท่อมเนี่ย ตอนนี้เราต้องรีบปักเราก็ปักไม่ได้วันนี้พี่จะต้องหาเสาที่มัน อ่าสุด อ่าตัวที่หนักที่ <coughs> ทนน้ำอ่ะคิดว่าต้นนี้จะต้องปักที่นู่นก่อนแล้วก็เอาตัวนี้เป็นระดับเป็นแม่ พี่ทำกระท่อมแค่สี่ต้น
ครับ
ครับหลังคาก็มีกระเบื้องเก่าแล้ว
อ๋อคือตรงนี้เราพี่จะทำกระท่อม
ใช่เพราะว่าดำนาสี
อ๋อ
แปลงนี้เวลาเราเหนื่อยเราอะไรเราเรามาพักตรงนี้มันมันเร็วกว่าที่เราจะไปพักกระท่อมที่นู่น
อืม
ทำเป็นเบรกเป็นกระท่อมเล็กๆขนำขนำเถียงนาน้อยๆอ่ะ
ครับ อืม
มันจะดูแล้วต่อไปต้นไม้แถวนี้มันโตเป็นร่มเป็นอะไรแล้วเนาะ มันก็ทำให้เราอยู่ทำงานสบายขึ้นอ่ะ
ครับ
เพราะด้วยวัยเรามันต้องสูงวัยขึ้นอยู่แล้วไงเราก็ต้องทำตรงนี้ให้มันมัน
ครับ
คือมองมองว่าทำยังไงให้บริบทตรงนี้มันดูแล้วมันน่ามาทำนา ไม่ใช่มาแล้วเหมือนพวกเราทำมันกว่าจะเสร็จหน้าหนึ่งเนาะอย่างนี้พี่ดำเช้าหนึ่งพี่จบแล้ว
อืม ครับ
ครับแล้วก็ถึงเวลาต่างตรงเนี้ยมีต่อไปก็ต่อระบบน้ำเข้ามาเป็นน้ำน้ำใช้น้ำอาบน้ำอะไรมันใกล้
อืม
อยากจะหุงข้าวกินที่นี่เลยก็ได้ไม่ไม่ต้องไปที่นู่น
ครับ
เครื่องไฟฟงไฟฟ้าถึงหมดแล้วตอนนี้พี่จัดเรื่องระบบพวก สิ่งที่อำนวยความสะดวกเราให้มันใกล้ที่สุดเนาะ
ครับ
บางวันอยากไม่อยากนอนที่นู่นก็อยากมานอนที่นี่ นะ
ก็เหมือนกับ ทำนาให้มันสนุก
อ้าวก็ก็ก็เราอยากทำสิ่งที่เราทำให้มันสนุกไง
เออเดี๋ยวพี่วุฒิถามก่อนไอ หลายๆคนเนาะบางทีก็ยัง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 ถ้าเกิดว่าช่องผมก็ยังไม่รู้จักพี่วุฒิเนาะ
อืม
ก็คือแต่ก่อนพื้นที่ทั้งหมดของพี่วุฒิมันกี่ไร่นะ
สิบสามไร่
สิบสามไร่ตอนนี้เหลือนากี่ไร่พี่
ตอนนี้เหลือนาแทบถ้าปั้นอย่างนี้ไปแล้วนะ จะเหลือนาอยู่ประมาณสองไร่ครับ
ตีไปสองไร่
เกือบจะไม่ถึงด้วย
ของพี่วุฒินี่พี่ ตอนนี้ราคาปุ๋ยแพงมากพี่มีผลกระทบกับพี่ไหม
ถ้าที่นี้เราใช้ วัตถุดิบที่เราพอหาได้
ครับ
ปุ๋ยใบไม้ น้ำส้มควันไม้ช่วยนะครับแล้วก็น้ำหมัก ถามว่ามีผลกระทบไหมกับที่นี่ ไม่มีฮะน้อย แต่ว่าอีกที่หนึ่งที่โคกหนองนาห้าไร่ปีนี้ยังต้องซื้อปุ๋ยเขาสองกระสอบอยู่ห้าไร่
อืม ครับ
ครับเพราะว่า
อ๋อก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้นำปุ๋ยเคมีเข้า
ไอ้นี้ไม่เคยใช้ครับ
โอ้
ก็พยายามจากที่เราเคยหว่าน ปรับจากหว่านมาเป็นหยอดจากหยอดก็มาเป็นดำตอนนี้ก็ดำคนเดียวครับ
ครับ
ก็เป็นนาแปลงเล็กแล้วเห็นไหมเดีย
อืม
พอนาแปลงเล็กปุ๊บปีหน้าต่อไปก็คือถ้าดินเราดีแล้วเลี้ยงปลาในนาข้าวถ้าดินสมบูรณ์ก็แค่เปิดน้ำเข้าออก คือเราบริหารจัดการน้ำให้มันพี่จะทำเป็นสูง กลางต่ำเตี้ยไปเรื่อยๆนาพี่สี่แปลงจะพื้นที่จะไม่เท่ากัน
ครับ อืม
ก็สามารถไล่จากซี่สูงมาที่ต่ำแล้วก็วนมาถึงจนเนี้ยตอนนี้ต่อไปก็คือกระท่อมนี้เสร็จจะมีแผงโซล่าสองแผงพี่มีอยู่แล้ว
ครับ
ไปหาไดโวมาตัวหนึ่งก็ดูดหมุนเวียน ให้เด่นหลับตาว่าต่อไปน้ำตรงนี้คงจะไม่สีอย่างนี้ตลอดถ้าน้ำหมุนเวียนได้ดีๆน้ำอาจจะใสกว่านี้นะครับ
ครับผม
เราหาปลาสวยงามปลาอะไรมาเล่นเพื่อความบันเทิงมุมนี้นะครับ
อ๋อครับ
กระท่อมพิเศษพี่จะมี terrace ออกไปนิดหนึ่ง
ครับ
นั่นคือจินตนาการที่เราวางไว้
อืม
เพราะว่าเราจะต้องทำอะไรที่มันค่อยๆ up ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผมแล้วอย่างที่นาเนี่ยพี่ยุทธอธิบายนิดนึงว่าทำไมเราต้องทำไม่ให้มันอ่างานนาแต่ละงานให้มันต่างระดับกัน
เรามีระบบน้ำข้างนอกเนี่ยเราจัดการเรื่องน้ำอาจจะเป็นส่วนใหญ่พี่จะตอนนี้คือจะเน้นเรื่องปลากินพืชจริงๆ
ครับผม
ในหลักที่พวกเขาเลี้ยงกันคือปลากินพืชสลับกับปลากินสัตว์ นะครับเขาจะเอาน้ำพวกขี้เนี่ยมาเป็นปุ๋ยให้กับนาเรา
ครับ
เพราะน้ำมันแต่ละขั้นแต่ละระบบปลาแต่ละชนิดที่อยู่แต่ละที่ มันจะมีการถ่ายเท
ครับ
ก็คือเป็นปุ๋ยในตัวให้กับ ที่พี่ทำให้มันมีต่างระดับเพราะว่าการจัดการน้ำมันง่าย น้ำจากที่สูงไปหาที่ต่ำเราไม่ต้องสูบไม่ต้องอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
แค่เปิดมาฝั่งนี้อพอดีระดับนี้ถึงเวลาหนึ่งพี่พี่ต้องการแกล้งข้าวด้วยไงจะต้องมีเปิดน้ำทิ้งมั่งเติมน้ำมั่งนะครับเพราะข้าวจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการน้ำตลอดหรือแห้งตลอดถ้าแห้งตลอดก็คือวัชพืชใช่ไหมครับ
อ๋อครับ อืมครับ
ถ้ามีน้ำอย่างนี้ตลอดมันก็มีเน่าเสียเหมือนกันน้ำมันก็มีเสียเนี่ยตอนแรกแหนแดงพี่ขึ้นดี
อืม
พอน้ำใหม่น้ำเก่าที่เรา จากการที่เราพอดีปีนี้พี่ไปซื้อรถไถมือสองมามาไว้ใช้อันหนึ่ง ก็ย่ำไปย่ำมา วัชพืช หญ้าเยอะทุกอย่างเนี่ยมันก็หมักหมมอยู่ในนี้มันทำให้เกิดแก๊สเน่าใช่ไหมครับ
ครับ
ถามว่าดินนุ่มไหมนุ่มดีแต่ว่าน้ำมันจะไม่ได้
อืม
ดินได้น้ำไม่ได้ก็ต้องมีการปรับน้ำออกมาเพื่อบำบัด นี่แหละพี่จะเอาน้ำพวกนี้ออกมาบำบัด ตอนนี้พี่แช่ให้เพิ่งเพิ่งปลูกเสร็จ
ครับ
ถ้าพี่ปลูกแบบไม่มีน้ำเลยมันก็ วัชพืชมันยังไม่ตายเนาะพี่ก็เลยยอม ยอมแช่ก่อนแล้วก็
ครับ
ดำน้ำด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 ำนาไป
อืม
ครับแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็เปิดน้ำออก แกล้งเขาสักนิดหนึ่งแล้วก็มีน้ำเห็นไหมข้างหลังเด่นมีน้ำตลอด
ครับ
เนี่ยพี่โยกตรงนี้ก็จบแล้วเนี่ยโยกตรงนี้ก็
อ๋อก็คือเราดำเราดำได้แล้วเหรอก็เปิดน้ำออก
เนี่ยตอนนี้เห็นไหมเด่นแต่ตอนนี้ระดับน้ำมันอาจจะใกล้
อ๋อ
ใกล้กันเราต้องไปเปิดออกไปนู่น
ครับผม อืม
คือน้ำอ่ะเราจะเปิดลงมานี้เลยก็ได้เราเราต้องอยากเปิดไปนู่นบ้างก็ได้เพราะระดับมันต่างกันแล้วไง
ครับ
ครับ มันจะง่ายครับในการควบคุมน้ำ
อืม อ๋อตัวนี้รถไถที่ซื้อมาก็คือรถไถเดินตามเหรอพี่
นั่นไง
อ๋อรถไถเดินตาม
<laughs> รถไถเดินตาม
อ๋อก็คือ โอ้ยเราก็ตัวนี้ก็คือเราก็ทำงานเองได้เลยเนาะ
คนเดียวตลอดเห็นไหม
คือพื้นที่พื้นที่มันลดลงเหรอเนาะพี่วุฒิเนาะ
ทำ อ่าแล้วเราค่อยมาจัดแต่งให้มีโค้งมี slope มีอะไรมะพร้าวเราก็เผื่ออนาคตมันก็อยู่ใกล้กระท่อมก็เป็นการเป็นไม้ประดับอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ อืม ครับอืม
พี่คิดมองมองยังไงให้มันในนาเรามันมันมันมาแล้วมันมีชีวิตชีวาขึ้น
อืมครับผม
นอกจากเป็นนาเป็นแปลงใหญ่ๆเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเราก็เอาบริบทที่เราพอมี อย่างสระเงี้ยพี่จากเป็นเหลี่ยมๆพี่ขุดเว้าแต่ง
ครับ
ให้มันเป็นเบิร์มเบิร์มอย่างนี้ ให้ปลาก็ขึ้นมาวางไข่ในระดับที่สูงที่ต่ำต่างกันเนาะ
ครับ
ครับเอาหลักการของโคกหนองนามาปรับใช้ที่สวนเราครับ
ครับ ก็คือตอนนี้พี่วุฒิก็ใช้ใช้ชีวิตอยู่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
เริ่มต้นปีหน้าน่าจะมาเต็มเต็มร้อยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนี่ต้องช่วงดำนานี่ร่วมครึ่งเดือนนะพี่มานอนอยู่กระท่อมตลอด เนี่ย
อืม
พอนอนนี่มันเช้ามามันได้งานนะเด่นนะ
ครับ
ครับไปเอาไม้ขึ้นมาเพื่อเตรียมวัชพืชพวกนี้เราก็ เอามาจากที่เราขุดเห็นไหมจากคะนาขนาดนี้พี่ขยายคะนาเพื่อใหญ่เพราะว่าพี่ต้องการเอาซาเล้งมาวิ่งได้ ซาเล้งพี่เพื่อจะขนอ้าว เด่นไปดูทางนู้นก่อนว่าทำไมนาพี่จะต้อง เอาซาเล้งเข้ามา
ครับผม
อ่าอย่างอย่างพี่บอกอะถ้าพี่ทำทางอย่างเงี้ย ถ้าพี่ทำทางอย่างนี้ปุ๊บ นี่มันเรียกยังไม่เรียบร้อยนะมันต้องเดินข้ามได้ ซาเล้งพี่จอดฝั่งนี้ซาเล้งมาไม่ได้ซาเล้งจอดนู้นเราขนย้ายแป๊บเดียวมาลงนี่
อืม
ใบไม้เรามี เยอะแยะในสวนเราเพราะเราปลูกป่าใช่ไหมครับ
ครับผม
เรามีใบใบไม้หลากหลาย
อืม
เอาใบไม้มาเก็บไว้เอาหญ้ามั่งเอาวัชพืชข้างๆที่เราไม่ต้องการมั่งมาลงแล้วก็สลับด้วยปุ๋ยคอกเนาะ
ครับ
จุลินทรีย์ก็คือหลักการก็คือทำปุ๋ย แต่เราเอากองปุ๋ยแทนที่เราจะกองที่นู่นเรามากองใกล้นาเราดีไหม
อืม ครับผม
เนาะ เวลานั้นเราจัดการคนเดียวอยากใส่ปุ๋ยหมักก็ใส่ไปแต่เราเลี้ยงปลาในนาข้าวก็คือเป็นโดนัทเป็นอาหารปลาในตัวถูกต้องไหมครับ
ครับผม
มันได้สองอย่างไงได้ทั้งปุ๋ยใส่ข้าวได้ทั้งอาหารให้ปลา
อืม ครับ
ปลาเขาก็บปลาก็คือปุ๋ยเหมือนกันขี้ปลาก็เป็นปุ๋ยให้กับนาเรา
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้นาเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าปีนี้พี่ปั้นเสริมคันนาให้มัน สูงขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งสูงทั้งใหญ่ แล้วเราค่อยเอาจอบมาถากให้มันเรียบร้อยอีกนิดนึง แล้วก็มาทำตรงนี้ใหม่เพื่อจะให้เดินง่าย
ให้ซาเล้งเข้าได้
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ซาเล้งหมดจบที่นู่นฮะแต่ว่าฝั่งนู้น
อ๋อ ครับ
ฝั่งนี้มันมาไม่ได้เพราะมะพร้าวขึ้นแล้วอย่างนี้
ครับ อืม
ก็เดินแค่ตรงนี้เองเด่นเนาะ
ครับ
แค่เราเดินง่ายๆต่อไปก็คือข้าวสวยความพร้อมลูกหลานอยากมาปักเด็ดก็ปักข้างนอกได้ข้างในอยากกินปลาที่เราเลี้ยงก็ปักข้างในได้
ครับ อืม
ทำให้มันสวยงามเป็นนาดำปุ๊บมันจะปีช่องให้เรา คือคนที่เขาชอบเด็กๆเขาชอบกิจกรรมอย่างนี้เราก็ชอบเหมือนกันก็มาปักเบ็ดเหมือนสมัยเราเด็กๆเนี่ย
ครับ อืม ครับปกติเราจะเห็นไอ้แบบนี้ที่ที่เขาทำเหมือนแซนด์วิชปลาใช่ไหมพี่
ใช่เอาหลักการแซนด์วิชคุณจะเอารูปไหนก็ได้แต่ผมคืออย่างนี้สี่เหลี่ยมผมมีไม้ไผ่
ครับ
ไผ่ที่ดีกว่าเราตัด ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเผาถ่านก็ได้เอาส่วนที่มัน
อืม
พอใช้ประโยชน์ได้เราก็มาทำอย่างนี้ดีกว่านะครับตะข่ายก็ตะข่ายเก่าๆอะไรก็ได้ที่คุณเอาคุณจะขยันสาร
อืม
หรือคุณจะทำโดนัทเป็นรูปนู้นรูปครึ่งวงกลมรูปเป็นรูปกลมก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
แต่เราคนเดียวเราทำอย่างนี้ง่ายๆ
อ๋อก็คือว่าเราเอาอะไรก็ได้ที่มันมีในสวนเราไม่ต้องซื้อเขามาไม่ต้องหาข้างนอกกันเนาะ
ครับผม จินตนาการจะเอาสวยแบบนั้นนั่นแล้วแต่คุณคุณวาดภาพของที่นาคุณแต่ผมก็คือตรงนี้
ครับ
อย่างรถไถผมก็มันก็ขับได้ง่ายๆสบายมันรถไถเดินตามมันก็มาเก็บงานนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
ครับผม
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปยุ่งยากเหมือนจะต้องไปเอารถไถใหญ่
ครับ ตัวนี้ก็คือว่าพี่วุฒิใช้กล้าแบบไหนเนี่ยที่ดำ
ปีนี้พี่ไม่ได้ตามต้นเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น สองต้นสามต้นหนึ่งต้นก็มีต้นเดียวก็มีแต่ว่าทุกปีพี่จะดำข้าวต้นเดียว
ครับ
ตัวนี้ก็เลยลองมาทำที่ข้าว คือดำคนเดียวให้มันเร็วเนาะ
อืม
ก็ใช้กล้าสองสามต้นต่อจับ
ครับ
ก็อยู่ที่ตอนนี้ กี่วันแล้วเนาะก็ อาทิตย์ขึ้นแล้วแหละเด่นตัวเนี้ย
ครับ
มันมีหลายรุ่นเพราะพี่ไม่ได้ดำทีเดียวจบวันเดียวเนาะ
ใช่ตัวนี้นี่สองไร่นี่พี่วุฒิใส่ข้าวกี่สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์ครับอันนี้ข้าวเหนียวดำอันนี้โทษทีอันนี้เป็นข้าวหอมนินสุรินทร์นะครับ
ครับ
ต่อไปก็คือข้าวเหนียวดำเมืองเลย สองแปลงนี้เป็นข้าวเหนียวดำ โทษทีเป็นข้าวเหนียวดำภูเขียวกับข้าวหอมนินสุรินทร์นะครับสองสองสี่แปลงเนี้ยสองสายพันธุ์แต่ฝั่งนู้นจะเป็นข้าวเหนียวแดงเมืองเลยกับข้าวหอม
อืม
ข้าวลืมผัวครับ
อืม
อืม
ตัวนี้ก็เป็นวิธีการทำนาของพี่วุฒิก็คือว่าหนึ่งเลยให้ให้ให้ลดพื้นที่ลงให้ทำนาให้ทำงานนาให้มันพอดีตัวใช่ไหม
ถูกถูกต้องครับเพราะว่าผมมองแค่ว่ารุ่นลูกอ่ะ เขาคงจะยังไม่มาด้านนี้หรอกอันนี้เป็นของเล่นสำหรับเราวัยนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ เออ
ทำยังไงนะเมื่อเราอยากทำนาให้มันน้อยแต่เราจะทำทำยังไงให้มัน มันได้อ่า ได้น้อยได้คุณภาพบ้างงั้นเถอะ
ครับ
ให้จัดการคนเดียวแล้วมันจบ ทั้งเกี่ยวทั้งดำทั้งปักดังทั้งเกี่ยวทุกอย่างอ่ะตั้งแต่เตรียมดินอ่ะ
ครับผม
จนสุดท้ายคือเก็บเกี่ยวอ่ะ
อืม
เราทำคนเดียวได้
ครับมันก็ก็เหมือนงานนาแบบนี้มันก็เหมือนโบราณอ่ะเนาะพี่วุฒิใช่ไหม
เพราะ ก็คล้ายโบราณ
เออ
เราไม่ได้ขยันเท่ากับคนโบราณแต่ว่าเรามาปรับใช้นะครับ
ครับ อืม
รถไถเราก็มีเครื่องจักรอยู่แล้วไง อย่างเงี้ยสมัยก่อน พี่พี่ไม่จำเป็นจะต้องไปเอารถไถพี่จ้างเขามาแป๊บเดียว แต่ถามว่านะวันนี้เขาจะมาให้เราไหม
อืม
กว่าจะมาจากนู้นเดินทางค่าน้ำมันก็แพงใช่ไหมเด่น
ครับครับ
อ่าพอดีปีนี้อย่างพี่ไปออกรถไถก็ราคาหมื่นต้นๆ
ครับ
ครับมันหมื่นต้นๆนี่เราพอพอจับต้องได้ เราไม่จำเป็นจะต้องมาไว้ไถเนี่ยเราเผื่อดูดน้ำ
ครับ
เผื่อเอาไปไถในสวนที่เราที่กำลังบุกเบิกใหม่เออแค่ ไถพลิกดิน
ครับ
ปรับยกร่องยกอะไรปลูกข่าปลูกตะไคร้ทำไปวะใช่ไหม
อืมก็คือขนฟางขนฟืนได้หมดนะเนาะ
อยากจะ อ่าอยากจะทำเป็นอย่างที่โคกของนาพี่จะเอาไปทำแค่เดินเดินหน้าทำเป็น อ่าเขาเรียกว่าทำเป็น อ่าดูสิลืมไอ้ทำเป็นร่องน้ำเล็กๆเป็นเป็นอ่า
ยกร่องอืม
การให้น้ำแบบ
เขาใส่ไก่บนโคกอะไรประมาณนั้นอ๋อ
ของไส้ไก่เรานะฮะ เออมันจะง่ายกว่า
อ๋อก็คือว่าบางทีเราจ้างเขารถใหญ่เขาก็ไม่ได้มาเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ก็คือสะดวกใช้เราว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
มีไว้มันมันก็เหมาะนะมันรถไถมันใช้ได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะ
ครับอ๋อก็คือถ้าเกิดมีคนว่าเออจะซื้อรถไถทำให้ก็ อ่านาแค่นี้
ครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วมันจำเป็นหลายอย่างที่ต้องใช้เนาะ
ครับ ก็เหมือนเด่นเหมือนเด่นอย่างรถไถเดินตามเนาะถึงน้ำมันจะแพงแต่มันมันแค่มันกินนิดเดียวเองน้ำมันซื้อมาเนี่ยแทบลืมเลยแทบจะไม่ต้องเติม
ครับ อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งเราจะทำเมื่อไหร่เล็กๆน้อยๆเราก็เอารถเรามาลงแค่ที่เราอยากจะดำก็จบแล้ว
ครับ
แต่ว่าอีกหลายๆปีต่อไปถ้าดินมันสมบูรณ์แล้วเราเลี้ยงน้ำอ่าเลี้ยงปลาเลี้ยงมีน้ำตลอดแล้วอนาคตคืออาจจะไม่ต้องใช้รถไถเลย
ครับ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันเป็นแผนที่พี่วางไว้
อืม ครับ
อันนั้นคือดินเราเริ่มสมบูรณ์แล้ว
ครับผม
แต่ปีสองปีนี้พี่ว่าดินพี่ยังไม่เหมาะหรอกแต่ต้องเติมพวกจุลินทรีย์พวกเศษใบมงใบไม้ให้มันเยอะก่อน
อ๋อก็คืออย่างพี่วุฒินี่ถนัดทำงานคนเดียวเราไม่ได้จ้างใครเราไม่ได้หมดเรื่องค่าใช้จ่ายรายจ้าง
ใช่ใช่
ก็เลยว่ารถไถเนี่ยสมมุติว่าวันนี้พี่จะเอาแค่ครึ่งงานพี่ก็ทำแค่นั้น
ก็ใช่ไง
อืมแต่ถ้ารถไถใหญ่มาเขาก็ต้องไถทั้งหมดอ่ะสองไร่
เด่นต้องเข้าใจว่าเขาทำในเชิงเขาก็มีเขามีภาระเนาะ
ครับผม
เขาจะต้องมีค่างวดถามว่าเขามาให้พี่ไหมมาเพราะว่าเขาเกรงใจแต่เราต้องเกรงใจเขาด้วยพึ่งพาอาศัยเราเข้าใจอยู่ว่าเขาอยากจะทำเหมือนเราแต่ว่าเขายังมีภาระเรื่องรถแต่เราอะ
อืม
เราตอนนี้เราเราภาระเรามันไม่ค่อยมีตรงนี้ไง
ครับ
เออพี่ก็อยากพยายามทำให้ ข้างๆเคียงๆกับรุ่นเด็กรุ่นหลังที่เขาที่เขาชอบชอบเราอะสไตล์เรา
ครับ
เราต้องเป็นต้นแบบให้เขาก็เลยต้องทำให้เห็นก่อนนะครับ
อืม ครับ
อนาคตข้างหน้าอย่างรถไถพี่พี่จะขายตอนนี้มันก็ได้กำไรอยู่แล้วถ้าพี่จะขายออกอะ
ครับ อ๋อก็คือเรามองถึงเรื่องว่าอ่าเราจะเป็นต้นแบบด้วยเนาะพี่วุฒิเนาะ
ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวพี่วุฒิไปดูข้าวตรงนู้นแป๊บนึงมันทำไมมันเขียวจัง
แต่ตอนเป็นกล้ามันจะเป็นเขียวเขียวอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวมีกล้าอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
แต่ว่าดำผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่ามันจะเริ่มออกเป็นสีม่วงๆนะ
อ๋อ
อ่า
ตัวนี้คือข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำภูเขียวข้าวก่ำข้าวเหนียวดำภูเขียว
อ๋อ ตัวนี้ทำไมมันเขียวดีอย่างพี่วุฒิมัน มันดำเสร็จนานก่อนก่อนพวกนั้นใช่ไหมหรือไง
ใช่ก็ยัง พี่พ่น พี่พ่นจุ จุลินทรีย์ไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
ก็ได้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 พ่นก่อนเขาพ่นช่วงเช้านะครับ
ครับ
ก็ต่อไปก็เก็บแต่งเก็บเอาวัชพืชพวกหญ้าพวกอย่างเงี้ยออกนิดนึงเพราะเรายังไม่ลงปลาลงอะไรอย่างอย่างอย่างพวกเนี้ย ก็ออกเขามั่ง
ครับ
เนาะเราเดินเก็บนิดหนึ่งมันไม่ยากหรอกนามันไม่ใหญ่อะ
สองสองไร่ที่ทำปกติทุกปีนี่มันมันมันพอกินไหมพี่วุฒิ
เหลือครับ
หมายถึงว่าเฉพาะกินนะ
ใช่อย่างอย่างอย่างถ้าเรากินครอบครัวเราห้าคนมันเหลืออยู่แล้วพวกพี่พวก
ครับผม
แต่ก่อนพวกพี่กินข้าวขาวทุกวันนี้ลูกๆมันกินข้าวซ้อมเสร็จมันติดใจ ก็เลยกินแต่ข้าวซ้อมมันก็ไปผสมกับข้าว
ครับผม
อ่าข้าวขาวมั่งก็ได้แต่ส่วนใหญ่พวกพี่จะกินข้าวข้าวสีเป็นซ้อมไปเลยไม่ได้สีกล้องนะมันจะ
ครับ
ถ้ากล้องมันลูกบางทีเขาบอกว่ามันแข็งเกิน
อืม
เออพี่ก็เลยเป็นซ้อม ก็ตอนนี้พี่ทำสายหลายสายพันธุ์เพราะว่าอย่างหนึ่งเราเผื่อ แลกเปลี่ยนกับกลุ่มพวกเรานะครับ
อืมครับ
ที่เขาสนใจไอ้ตัวไหนที่มันเหมาะกับเราเราก็ค่อยไปขยายลงที่โคกหนองนาเรา
ครับ
ตัวนี้เป็นถือว่าเราอยู่ใกล้อยู่เรานอนนี่เราดูแลง่าย
ครับผม
น้ำน้ำไฟฟ้าอะไรเรามีครบทุกอย่างแล้วเนาะ
อืมครับ
เอาให้ง่ายก็คือ มันเป็นการเริ่มต้นเป็นการทดลองในตัว
ครับ
เช้ามาเย็นมาเราอยู่ที่นี่ตลอด
มันมันเป็นการทำนาที่สวยงามด้วยผมว่า
ผมผมก็พี่อยากจะทำให้เขาเห็นตรงนั้นไง
<laughs> เออว่ะเออ
ดินที่มันมาจากการทับถมจากใบมงใบไม้ขี้ลงขี้เลนก็คือปุ๋ยเป็นฮิวมัสเนาะจะพูดง่ายๆแบบหลักการวิชาการก็คือฮิวมัส
ครับ ครับ
เราเอามาปุ๊บโปะบนต่อไปเราจะหยอดปลูก คือวางแผนแล้วคันนาใหญ่ก็จะลงหมากครับตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็นไม้ป่าแล้วอันนี้มันเป็นเป็นเป็น เป็นแนวเขาเรียกว่า อ่าตามตะวันเนาะ
ตามตะวัน
ครับพี่ก็จะลงหมากเพื่อความสวยงามมะพร้าวพี่ลงฝั่งนู้นแล้วตอนนี้พี่จะลงหมาก
ครับ